สวัสดียามเช้าที่ฝรั่งเศสค่ะ เช้านี้ฝรั่งเศส แดดร่มลมตกค่ะทุกคน ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยก้อนเมฆ เสียงฟ้าคำราม ลมพัดยอดไม้ปลิวไสวค่ะยามเช้า ลมแรงมากค่ะ ร้อนมาหลายวัน ช่วงนี้มีลมแล้วค่ะ อาทิตย์นี้จะมีฝนค่ะ พี่สมปองเลยเก็บคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เนี่ย ฟ้าแลบพอดีเลยค่ะทุกคน ทั้งฟ้าแลบทั้งฟ้าร้อง ยามเช้าที่ฝรั่งเศส อาทิตย์นี้จะมีฝน <coughs> โอ้ย เสียงแหบ อากาศเปลี่ยน พอช่วงอากาศเปลี่ยนก็จะมีอาการ เสียงแหบเสียงแห้งอยู่ค่ะทุกคน เสียงไก่ขันยาม ยามเช้า พี่สมปองก็เลยออกมายืนที่บาดกงเก็บ เอ่อ เสียงบรรยากาศยามเช้าที่ฝรั่งเศส ให้เพื่อนๆได้ชม เสียงลมค่ะ ลมแรงมากค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราจะเรียกว่าลมตะวันตกนะ เนี่ย ทิศทางลมจะมาฝั่งข้างซ้าย ทางตะวันตก ยามเช้าที่นี่ก็ตะวันจะขึ้นเร็วช่วงนี้ แสงสีทองเรืองรอง ทางนี้จะเป็นทางตะวันออก ทางตะวันขึ้น บรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคน ฟ้าแลบ แป๊บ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  ฝนเริ่มกำลังมาค่ะ พี่สมปองก็เลยเก็บคลิปไว้ก่อน ถ้าหากก็ช่วงที่ฟ้าแรงๆก็เสียวเนาะ ช่วงนี้ยังแค่ฟ้าแลบฟ้าแลบก็ยังพอได้เก็บคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชม เนี่ยลมจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เวลามาก็จะพัดฟูเสียงดังแรงมาก แต่พอเวลานิ่งเขาก็จะนิ่งแบบสงบเลยค่ะ นี่ค่ะคือลมลมทางเมืองนอกค่ะ จากนี้เรื่องเครื่องบินก็เริ่มบิน เริ่มขึ้นยามเช้า ลม ลมแรงมาก เสียงไก่ เจ้แจ้วเลยค่ะทุกคน พี่สมปองออกมาเก็บคลิปที่บาดกง ที่ระเบียงบ้านให้เพื่อนๆได้ชมนะ ชอบตกภาษาอยู่เรื่อยเลย ฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่าบาดกงเนาะ ให้ดูดอกไม้ ดอกไม้ที่หน้าระเบียงบ้านพี่สมปอง นี่เลยจ้ะ สีแดงสดใสอ่ะ แล้วก็กอนี้ก็จะเป็นดอกชมพูอย่างเล็กค่ะ นี่ค่ะ ชมพูสดใสค่ะ เป็นตอดอกไม้เก่า ที่เก็บเอาไว้ นั่น ฟ้าร้องอะ ฟ้าเริ่มคำรามแล้วค่ะทุกคนเสียงฟ้าร้อง ยามเช้าที่ฝรั่งเศส ทางโน้นก็ฟ้ากำลังเริ่มเปิด นี่จ้ะ ระเบียงบ้านพี่สมปองก็จะปลูกดอกไม้ปลูกผักเอาไว้ เสียงเขาสิ่งของตกร่วงคือธรรมชาติของช่วงเวลาแดดร่มลมตกเนาะอันนี้หน้าระเบียงบ้านพี่สมปองก็จะมีทั้งดอกไม้มีทั้งต้นไม้ เพราะเราก็จะปลูกติดไว้เล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามเนาะ ดอกไม้ก็ปีนี้เป็นปีที่สามของตอเขาค่ะ ดอกก็ยังงามขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพอถึงเวลาเดือนตุลาเราก็จะเก็บ แล้วก็ตัด ตัดต้นทิ้ง ตัดดอกทิ้งที่จะออกมาใหม่ เก็บตอไว้รักษาเอาไว้ ต้นไม้นี้ชักจะไม่ค่อยจะเปลืองน้ำค่ะ อันนี้ก็เลยพาคุยเรื่อยเปื่อยยามเช้าฝรั่งเศสเนาะ เสียงดังไม่ได้กลัว เดี๋ยวชาวบ้านชาวเมืองจะแตกตื่น เพราะเขายังไม่ตื่นกัน พี่สมปองตื่นมาเก็บวิว มาปิดหน้าต่างด้วยเพราะลมแรง ก็เลยมาเก็บวิวให้เพื่อนๆได้ชมยามเช้า ฟ้าสางที่ฝรั่งเศสค่ะทุกคน วนไปดูรอบๆไปเนาะ วันนี้ก็เลยมาเก็บคลิปเช้าๆให้เพื่อนได้ชม ชมบรรยากาศ บรรยากาศที่มีแต่สายลมพัด ลมนี้จะมาเป็นช่องๆให้เห็นชัดเลยค่ะ ฟ้าแลบแป๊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 บ ผู้คนก็เริ่มทยอยไปทำงานกัน ลองชื่อเขาส่งของ ที่นี่เขาก็จะส่งของเหมือนบ้านเราเหมือนแฟลตเหมือนอะไรเงี้ย เหมือน อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไปรษณีย์ อ่า แบบพอรับหน้าที่ทำ แล้วก็วิ่งส่ง วิ่งส่งอย่างเงี้ย อ่า พี่สมปองก็ลืมชื่อเนาะ คล้ายๆเป็นไปรษณีย์ เอ่อ พีเว ไปรษณีย์ส่วน ส่วนบุคคลนะ ที่เขาจะทำเป็นธุรกิจส่วนบุคคลเงี้ยน่ะ เขาก็จะวิ่งส่ง จะเป็นชิ้นเล็กเขาก็จะหย่อนตู้ ชิ้นใหญ่เขาก็จะโทรนัด ให้เราไปรับหรือเขามาส่งและให้เรารอรับ อืม เสียงไก่ยามเช้า เจ้ยแจ้วเลยค่ะทุกคน เช้านี้พี่สมปองจัดสักสิบนาทีเนาะ เช้านี้ที่ฝรั่งเศส บรรยากาศสวยงามอยู่ค่ะทุกคน ฟ้าแลบ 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 ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าร้องยังไม่ร้องเท่าไหร่ ตอนนี้มีแต่ฟ้าแลบก่อน บรรยากาศยามเช้า เช้าวันจันทร์ก็คือถังขยะจะอยู่เรียงริมถนนหมดเลยค่ะ พอเดี๋ยวพอตอนอ่าเนี่ยอีกพักใหญ่ๆเนี่ยพอหกโมงเช้า ก็จะมีรถมาเก็บ แต่ตอนนี้ยังไม่หกโมงนะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่งจะ ประมาณตีห้ากว่าๆค่ะ พี่สมปองตื่นมาเร็ว ก็เลยมาเก็บคลิปภาพยามเช้าให้เพื่อนๆได้ชม โอเคนะคะทุกคนนั่นเครื่องบินกำลังเริ่มบินน่ะ เครื่องขึ้นเครื่องลง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคะทุกคน จากกันคลิปนี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า เนี่ยกำลัง จัดมุมจัดมุมเก็บมุมให้เป็นดอกไม้งามๆ บ๊ายบายจ้าทุกคนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวพี่สมปองก็จะ นำพาคลิปใหม่ๆมาให้ชม วันนี้นำคลิปเช้านี้ ที่ฝรั่งเศสฟ้าสางที่ฝรั่งเศสค่ะทุกคน สวยงามและงดงามมากค่ะ อันนี้จะเป็น Auto Eco คือโรงเรียนสอนเอยโรงเรียนที่เขามาเรียนทำใบขับขี่ค่ะตรงข้ามพี่สมปองอยู่ค่ะ ให้ชมกันงามๆเลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ตะวันขึ้น รถขยะรถขยะค่ะทุกคนเสียงดังมาก